วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ นายสมยศ พุ่มน้อย รองอธิบดีกรมการปกครอง ฝ่ายการทะเบียนและเทคโนโลยีสารสนเทศ นายเอกอนันต์ ศรีอินทร์ ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามการทุจริตทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน
ที่สำคัญที่มาวันนี้นะครับก็จะมีการดูแลเรื่อง การให้สถานะบุคคลซึ่งอยู่ในนโยบายสิบ Flagship ของกรมการปกครองนะครับ นี่นี่คือภารกิจหลักของ สำนักบริหารการทะเบียนในวันนี้นะครับที่ของที่เกี่ยวข้องกับอำเภอเวียงแหงครับ
ตรวจติดตามสำนักทะเบียนอำเภอเวียงแหง เพื่อมอบนโยบายเกี่ยวกับงานทะเบียนและบัตรประจำตัวประชาชน โครงการสำคัญของกรมการปกครอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิบ Flagship to DOPA All Smart สองพันยี่สิบสอง และให้กำลังใจในการปฏิบัติงานกับข้าราชการอำเภอเวียงแหง พร้อมชมการแสดงของนักเรียนสายสัมพันธ์สามชนเผ่า กับมอบบัตรประจำตัวบุคคลผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียนให้กับเด็กนักเรียน บุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนกลุ่มเด็กอักษรจี จำนวน สามสิบสี่ ราย และคนได้รับสัญชาติไทยตามมาตรา ยี่สิบสาม จำนวน ห้า ราย โดยมีนายวัชระเทพกัน นายอำเภอเวียงแหง ให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน